แบงก์ก็ดีใช่ไหมกลุ่มพลังงานผมก็คุยกันนักวิเคราะห์เหมือนกันก็ปรากฏว่าไตรมาส 4ก็ทรงอย่าง bad เหมือนกันครับเพราะราคาน้ำมันลงค่าการกลั่นลงนะครับแต่ปรากฏว่าไตรมาสที่1ดีขึ้นค่าการกลั่นดีขึ้นราคาน้ำมันดีขึ้นนะครับไม่มีการขาดทุนจากสินค้าคงคลังปีที่แล้วก็น่าจะดีกว่าปีที่แล้วด้วยกลุ่มพลังงานก็รอดไปโรงไฟฟ้านี่ก็ใหญ่นะก็ดีขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ โอ้ใหญ่มากเลยค่ะ
ราคาหุ้นก็เริ่มตอบสนองแล้วเพราะราคาก๊าซเนี่ยลงมาต่ำที่สุดในรอบ2ปีครึ่งเอาไหนบอกว่ารัสเซียกับยูเครนเขารบกันไงยิ่งรบยิ่งราคาลงงั้นรบต่อไปรบแล้วราคาก๊าซลงเฉยเลยราคาน้ำมันก็ลงเอ้าจริงๆมีผลครับแต่ว่ามันมีผลมากเกินไป overreact กันไปในช่วงแรกตอนนี้มันก็เลยกลับเข้าสู่ภาวะปกติแต่สงครามอยากให้เลิกนะครับนะแต่เลิกแล้วราคาน้ำมันอาจจะขึ้นนะครับ
อืม ก็ดี
<laughs> ต้องระวังนิดนึงก็เลยเศรษฐกิจจะดีขึ้นนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ทำให้กลุ่มพลังงาน earning ก็น่าจะดีพอไปดูกลุ่มลองลงไปกลุ่มค้าปลีกอันนี้ดีกลุ่มค้าปลีกนี่ใหญ่อันดับ3นะถ้าไม่มีใครรู้นะครับใหญ่อันดับ3นะพวก
อืม
CPALL Makro ไม่ได้อยู่ใน SET 50นะครับไม่สามารถขึ้นหิ้งได้แต่ Market Cap เขาว่าขนาดตลาดเขาอยู่ในระดับ SET 50เลยนะเพราะฉะนั้น Makro กลุ่มค้าปลีก BJC ก็ออกมาดีหมดพ่วงไปด้วยหุ้นกลุ่มเครื่องดื่มก็ดีด้วยเพราะหน้าร้อนเนาะโอ้โหอีชิโออิชิอะไรเนี่ยรวมถึงตัวเซเป้อะไรนี่ก็กำไรรายได้ดีหมดโรงพยาบาลก็ดีอยู่แล้วโดยธรรมชาติของเขา property อสังหาริมทรัพย์ทั้งนิคมทั้งผู้ประกอบการที่อยู่อาศัยก็ดีอีกโอ้โหมันดีกันไล่กันมาทีละ
อืม
sector นี่กำลังนั่งนึกอยู่ไม่ดีมีอะไรก็มี food ส่งออก CPF GFPT ไม่ดี TU ไม่ดีก็จะเป็นอาหารส่งออกก็คือกลุ่มส่งออกทั้งนั้นเลยซึ่งเราก็รู้เนาะมีเรื่องของค่าเงินกับเรื่องของเศรษฐกิจโลกเข้ามาเกี่ยวข้องก็เลยทำให้เขายอดขายตกลงมายอดขายอาหารสัตว์ลดลงอาหารน้องหมาน้องแมวลดลงเยอะเลยไตรมาส
อืม
1ลดลงเยอะเลยก็ทำให้หุ้น TU กับ ITC เนี่ยลงมาก็จะเป็นกลุ่มนี้แหละที่จะออกมาเป็นดีนอกนั้นก็จะออกมาดีเกือบทุกกลุ่มอุตสาหกรรมดังนั้นเนี่ยเราก็คาดหวังได้ว่าเรื่องนี้แหละน่าจะทำให้สถิติ36ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันใช้ได้